รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องเล่าดีๆของคนกรุงเทพปีสองค่ะ เทปแรกของปีนี้เราจะพูดคุยกันถึงมาตรการต่างๆที่ทางกรุงเทพมหานครได้เตรียมไว้เพื่อรับมือกับสถานการณ์การระบาด COVID-19 ในระลอกใหม่นี้ค่ะ รวมถึงระบบ บี เค เค COVID-19 ซึ่งเป็นระบบที่ทางกรุงเทพมหานครได้จัดทำขึ้นเพื่อใช้ในการประเมินความเสี่ยงนะคะวันนี้เราจะพูดคุยกับท่านรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครค่ะพลตำรวจโทโสพลพิสุทธิวงศ์เดี๋ยวมาติดตามรายละเอียดกันนะคะแต่อยากให้ทุกท่านที่อยู่ที่หน้าจอตอนนี้ได้สแกน คิว อาร์ Code ก่อนค่ะหรือว่ากดลิงก์นะคะตามโพสต์นี้ถ้าชมผ่านทาง Facebook Live อมรินทร์ทีวี และ Facebook Live Bangkok Stories ค่ะมาร่วมแสดงความคิดเห็นนะคะและลุ้นรับของรางวัลจากทางกรุงเทพมหานครค่ะและตอนนี้ดิฉันอยู่กับท่านรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครค่ะพลตำรวจโทโสพลพิสุทธิวงศ์จะได้พูดคุยกันนะคะถึงมาตรการต่างๆที่ทางกรุงเทพมหานครได้มีการเตรียมเอาไว้เพื่อจะรับมือกับการระบาดของ COVID-19 ในระลอกใหม่นี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณหมวยครับ
ทราบว่าทางกรุงเทพมหานครทำงานเชิงรุกแล้วเตรียมไว้หลายมาตรการเลยเพื่อจะจัดการเพื่อจะรับมือกับการแพร่ระบาดในรอบนี้
ครับก็กรุงเทพมหานครพร้อมในการที่จะรับมือกับการแพร่ระบาดระลอกใหม่นี้นะครับแต่ก่อนอื่นก็ขอเรียนข้อมูลเบื้องต้นให้ทราบนะครับว่าขณะนี้เนี่ยผู้ติดเชื้อรายใหม่ในแต่ละวันเนี่ยก็เริ่มทรงตัวนะครับเราสามารถจะควบคุมได้ในระดับหนึ่งถึงแม้ว่าจะยังไม่เด็ดขาดนักนะครับแล้วก็มีตัวเลขที่น่าสนใจครับว่าการแพร่ระบาดเนี่ยจะอยู่ในกลุ่มของโรงงานนะครับส่วนหนึ่งสถานบันเทิงส่วนหนึ่งนักท่องเที่ยวกลางคืนแล้วก็ชุมชนในชุมชนนี้ก็คือผู้ที่มีประวัติสัมผัสกับผู้ป่วยก่อนหน้านั้นนะครับซึ่งเราเข้าไปค้นหาเชิงรุกแล้วก็ไปตรวจพบทีนี้การดำเนินการของกรุงเทพมหานครเนี่ยเริ่มต้นเลยนะครับเมื่อมีการแพร่ระบาดระลอกใหม่ในช่วงแรกๆเนี่ย
ค่ะ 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 อืม
ท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครพลเอกอัศวินขวัญเมืองเนี่ยท่านรีบตัดสินใจ
ค่ะ
ที่จะปิดกิจการปิดสถานที่ ยี่สิบห้า ประเภทนะครับเพื่อที่จะลดความแออัดของประชาชน
อืม
เพื่อจะลดการมารวมตัวกันของพี่น้องประชาชน ซึ่งทำให้มีโอกาสแพร่ระบาดได้ง่ายและรวดเร็วเนี่ยนะครับ เราสั่งปิด
ค่ะ
กิจการดังกล่าวนะครับ ซึ่งก็ได้ได้ผลในระดับหนึ่งนะครับ
อืม
นอกจากนั้นแล้วเนี่ยเรายังได้ตั้งจุดตรวจคัดกรอง
ค่ะ
ผู้ที่จะเข้ามาในกรุงเทพมหานครนะครับ เราตั้งจุดตรวจเนี่ย แปด จุดด้วยกันในเส้นทางหลักที่จะเข้ามาในกรุงเทพนะครับ
ค่ะ
ตั้ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ
อืม
เป็นการทำงานร่วมกันระหว่างเจ้าหน้าที่ตำรวจ ทหาร ฝ่ายเทศกิจของกรุงเทพมหานคร แล้วก็สำนักงานเขต ตรงนี้เนี่ยเราก็มีเป้าหมายก็คือแรงงานต่างด้าวที่จะเข้ามาในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากจังหวัดสมุทรสาครนะครับ ซึ่งทางท่านผู้ว่าราชการสมุทรสาครเนี่ยมีประกาศห้ามห้ามเคลื่อนย้ายแรงงาน
อืม
เมื่อจุดตรวจเราพบเนี่ยเราก็จะผลักดันกลับไป อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นพี่น้องประชาชนที่มาจาก ห้า จังหวัด ซึ่งทางรัฐบาลประกาศเป็นเขตควบคุมสูงสุดเข้มงวดพิเศษนะครับ ก็จะเป็นพี่น้องจากจังหวัดสมุทรสาคร
ค่ะ
ชลบุรี ระยอง จันทร์ ตราดนะครับ ที่ทราบอยู่แล้วนะครับ จุดตรวจเราปฏิบัติหน้าที่ได้ได้ผลดีทีเดียวนะครับทุกๆวันเนี่ยจะมีรายงานตัวเลขของแรงงานต่างด้าวที่เราตรวจพบเนี่ยประมาณวันหนึ่งร้อยกว่ารายหรือ
อืม
สองร้อย รายนะครับ ตรงนี้เป็นเรื่องของการตั้งจุดจุดตรวจนะครับ ต่อไปเป็นเรื่องการที่เรามีมาตรการ Active Case Finding ครับ หมายความว่าลุกเข้าไปที่จะค้นหาผู้ที่ป่วยที่ติดเชื้อ
ค่ะ
เพราะว่ามีพี่น้องประชาชนบางส่วนที่ติดเชื้อแต่ว่าไม่มีอาการ ก็จะทำให้มีการแพร่ระบาดมากขึ้น เราตรวจเชิงรุกเนี่ยโดยใช้ระบบคัดกรองแบบ บี เค เค COVID สิบเก้า ของกรุงเทพมหานครนะครับ ก็ได้ผลดีมากนะครับ นอกจากนั้นแล้วเรายังมีระบบการตรวจเชิงรุกก็โดยที่เข้าไปตามตัวโรงงานหรือว่าหอพัก เก็บตัวอย่างน้ำลายของแรงงานต่างด้าวเนี่ยนะครับ รวมรวมกันห้า ห้าคนเป็นหนึ่งตัวอย่าง
ค่ะ
เพื่อไปส่งเข้าห้องแลบ หมายว่าถ้าหากว่าหนึ่งตัวอย่างนั้นผลเป็น negative ก็ไม่มีปัญหาอะไร แสดงว่า ห้า คนนั้นไม่เป็น
อืม
แต่ถ้าผลเป็น positive หรือบวก ก็ต้องเอา ห้า คนนั้นน่ะมาตรวจใหม่อีกครั้งหนึ่ง เพื่อจะหาว่าใครเป็นคนบวกนะครับ ยังมีอีกครับ ยังมีการ active case finding หรือการค้นหาเชิงรุกเนี่ยนะครับ ทางกรุงเทพมหานครได้ร่วมมือกับโรงพยาบาลรามานะครับ ให้ช่วยเราในการเก็บตัวอย่างจากของเสียนะครับ หรือน้ำเสียเขาเรียก waste water survey เนี่ย โดยการสุ่มเก็บจากสิ่งปฏิกูล การท่อระบายน้ำทิ้งเพื่อตรวจหาเชื้อ ถ้าตรวจแล้วพบเชื้อหรือซากเชื้อ COVID-19 เนี่ยนะครับ ก็หมายความว่าสถานที่นั้นเนี่ยมีผู้ป่วย ก็จะตรวจตัวบุคคลอีกครั้งหนึ่ง เราเริ่มดำเนินการแล้วครับ
ค่ะ
ขณะนี้ก็ได้ได้ผลดีนะครับ ที่กล่าวมาเนี่ยเป็นเป็นการปฏิบัติเชิงรุกของกรุงเทพมหานครครับ
ค่ะ มีหลายมาตรการเลยนะคะ ตั้งแต่การปิดสถานที่ที่มีความเสี่ยงนะคะ ยี่สิบห้า กิจการด้วยกัน มีการตรวจคัดกรอง จุดคัดกรองของกรุงเทพมหานคร แปด จุดนะคะ สำหรับคนที่จะเดินทางเข้ามา รวมทั้งการทำงานเชิงรุกค่ะ ในการไปติดตามหากลุ่มเสี่ยง อย่างการทำงานเชิงรุกค่ะ ทราบว่ากทม.ไปทำงานไปตรวจที่แคมป์คนงานด้วย
ครับ
ในข้อมูลบอกว่า เจ็ดพันสองร้อย กว่าแห่งที่เป็นแคมป์คนงานในกรุงเทพมหานครตอนนี้เราตรวจไปได้ประมาณ
ครับ
ห้าพันแปดร้อย
ใช่ครับ เราเราตรวจตลาดนะครับ
ค่ะ
ตลาดเนี่ยก็เป็นจุดที่คนมารวมกันนะครับ มีการแออัด แล้วก็เป็นแหล่งที่จะแพร่ระบาดได้ ในกรุงเทพมหานครเรามีตลาดที่ที่ขึ้นทะเบียนถูกต้องเนี่ยนะครับจำนวน สี่ร้อยเจ็ดสิบสอง แห่ง จะมีแรงงานต่างด้าวอยู่ เจ็ดพันสองร้อยยี่สิบ คน แรงงานต่างด้าวจำนวน เจ็ดพัน เศษนะครับ เราได้ใช้ระบบคัดกรอง บี เค เค COVID-19 เนี่ยนะครับทำการตรวจคัดกรองครบถ้วน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นอกจากนั้นก็ยังมีสถานประกอบการหรือไซต์งานคนงานก่อสร้างในกรุงเทพมหานครมี เจ็ดพันสองร้อยสิบหก แห่ง เราคัดกรองไปแล้ว ห้าพันแปดร้อยเก้าสิบ แห่งก็ประมาณ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือนี่กำลังเร่งดำเนินการอยู่ ที่เราตรวจมาเนี่ยก็ถือว่าเราใช้เวลาค่อนข้างน้อย แล้วก็ได้ได้ผลงานออกมามาก ก็ด้วยความร่วมมือร่วมใจกันในส่วนของทีมงานของสำนักอนามัยกรุงเทพมหานครเองนะครับ แล้วก็จากกระทรวงสาธารณสุข ที่ลงมาช่วยเราครับ
นี่คือการทำงานในห้วงเวลาที่ผ่านมานะคะ ตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมปี หกสาม มาจนถึงขณะนี้ค่ะ เป็นการทำงานเชิงรุกเพื่อจะไปติดตามหากลุ่มที่มีความเสี่ยง
ครับ
นอกจากนี้ค่ะ กรุงเทพมหานครเองมีการประกาศพื้นที่บางเขตให้เป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดด้วย
ครับ
อยากให้ท่านให้รายละเอียดค่ะ
ครับขณะนี้เนี่ยกรุงเทพมหานครประกาศสามเขตนะครับที่เป็นเขตควบคุมสูงสุดเข้มงวดพิเศษก็คือเขตบางขุนเทียนเขตหนองแขมแล้วก็เขตบางพลัดนะครับเริ่มจากบางขุนเทียนเนี่ยเนื่องจากว่าเรามีพื้นที่ติดต่อกับจังหวัดสมุทรสาครก็มีแรงงานต่างด้าวที่ทำงานไปกลับเข้ามาพักอาศัยอยู่ในเขตบางขุนเทียนเราบ้าง
ค่ะ ค่ะ
ก็ตรงนี้เป็นจุดเริ่มต้นของการที่มีผู้ติดเชื้อจำนวนค่อนข้างมากนะครับ ก็เราก็จึงประกาศเป็นเขตพื้นที่ควบคุมสูงสุดนะครับแล้วก็เราทุ่มเทเจ้าหน้าที่จากสำนักอนามัยแล้วก็สำนักการแพทย์เนี่ยลงไปช่วยดูการควบคุมการแพร่ระบาดในพื้นที่สามเขตเนี่ย
ค่ะ
ค่อนข้างมากทีเดียวครับ
ความเข้มข้นของพื้นที่ควบคุมสูงสุดนะคะ มาตรการต่างๆที่ออกมาที่เด่นๆมีอะไรบ้างคะ
นอกเหนือจากการตั้งจุดตรวจนะครับ เรามีการตรวจเข้มโดยการจัดทีมผสมลงไปตรวจตามกิจการต่างๆนะครับ ไม่ให้มีการฝ่าฝืนในกิจการที่เราสั่งปิด
อืม
ยี่สิบห้า ประเภทต้องปิดเด็ดขาดจริงๆ
ค่ะ
ในส่วนของกิจการหรือกิจกรรมต่างๆที่ไม่ถูกปิดเนี่ยก็จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องปฏิบัติตามมาตรฐานสาธารณสุขนะครับ ก็คือเรื่องของ social distance นะครับ เรื่องต้องสวมหน้ากาก ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เรื่องของอาการต้องล้างมือฆ่าเชื้อโรคนะครับ เรื่องการวัดไข้ เรื่องการใช้สแกนแอปไทยชนะ ตรงนี้ต้องเข้มข้นเป็นพิเศษเลย เผื่อว่ามีอะไรเนี่ยเราจะได้ติดตามกันได้นะครับ ว่าใครที่มาสัมผัสกับผู้ป่วยบ้าง เพื่อไม่รีบบล็อกไว้ก่อน ไม่งั้นจะจะกระจายกันไปใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้นทีม ตรวจเข้มเนี่ย ก็เราใช้กำลังคนลงไปหลายทีมด้วยกันทีเดียวนะครับ
อืม
รวมถึง มาตรการเรื่องการร้านอาหารหลังสามทุ่มหรือ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาจะต้องเทคเอา a y ไม่ให้นั่งทานที่ร้านเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็เราก็ต้องใช้ทีมเข้าไปตรวจตากำกับดูแลไม่ให้ฝ่าฝืนเช่นเดียวกัน
อืม ค่ะ
ครับ
นี่คือมาตรการที่เกิดขึ้นในพื้นที่ สาม เขตที่ถูกประกาศเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดนะคะ มีบางขุนเทียน บางพลัด แล้วก็ที่หนองแขม สำหรับท่านผู้ชมที่ไม่ได้อยู่ที่หน้าจอขณะนี้นะคะ ก็ยังสามารถชมรายการเรื่องเล่าดีๆของคนกรุงเทพปี สอง ได้ทาง Facebook Live ค่ะ ไปที่ Facebook Live อมรินทร์ทีวี ก็ได้ หรือจะไปที่ Facebook Live Bangkok Stories ก็ได้นะคะ และอยากให้ทุกท่านร่วมแสดงความคิดเห็นด้วยค่ะ ก็จะลุ้นรับของรางวัลนะคะ จากทางรายการเนี่ยค่ะ เป็นหน้ากากผ้าเรื่องเล่าดีๆของคนกรุงเทพปีที่สองนะคะ มีสายคล้องให้ด้วยค่ะ นอกจากนี้เองถ้าท่านได้เข้าไปติดตามแล้วเนี่ย อยากจะให้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด See First ให้ ท่านเองจะได้รับข่าวสารจากทางกรุงเทพมหานครค่ะ ทุกท่านสามารถสแกน คิว อาร์ Code ได้ที่หน้าจอนะคะ เพื่อจะร่วมแสดงความคิดเห็นร่วมตอบคำถาม รวมทั้งท่านที่ไม่ได้เปิดหน้าจออยู่ตอนนี้ ก็สามารถจะกดลิงก์ได้ในโพสต์ค่ะ ท่านรองได้พูดถึงระบบ บี เค เค โควิด สิบเก้า ที่ใช้ในการตรวจคัดกรอง
ครับ
แล้วก็เป็นการทำงานเชิงรุกของกทม อยากจะให้ท่านรองให้รายละเอียดนะคะว่าระบบนี้จะเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนยังไงบ้าง
ครับครับคุณบวยครับเบื้องต้นเลยก็ต้องเรียนพี่น้องประชาชนนะครับว่าระบบคัดกรอง บี เค เค โควิด สิบเก้า ของกรุงเทพมหานครที่ออกแบบมาเนี่ยนะครับเราให้บริการฟรีนะครับ
ค่ะ
ไม่เสียค่าใช้จ่ายเพราะฉะนั้นผลที่ได้รับเนี่ยท่านจะได้ประเมินตนเองเลยว่าท่านเสี่ยงหรือไม่
อืม
นะบางคนกังวลมากนะครับก็ไม่รู้จะไปถามใครนะครับระบบนี้จะช่วยได้ก็คือเมื่อเข้าไปที่
ค่ะ
ระบบ บี เค COVID สิบเก้า ของกทมเนี่ยนะครับเขาจะมีการสอบถามอยู่ สาม องค์ประกอบหลัก ก็คือเรื่องของประวัติความเสี่ยงเดินทางไปไหนมาบ้างนะครับ
ค่ะ
มีญาติพี่น้องป่วยไหมเพื่อนฝูงป่วยหรือไม่ต่างๆเป็นข้อมูลส่วนตัวนะครับ อันที่สองก็เป็นเรื่องมีไข้ไหม
อืม
ประเด็นที่สามก็คืออาการทางเดินหายใจหมายความว่า
อืม
เขาจะให้กรอกนะครับว่ามีไอจามมีน้ำมูกไหมเจ็บคอไหมนะครับ ทั้งสามองค์ประกอบเนี่ยระบบเขาจะรันออกมาให้นะครับ ว่าเราอยู่ในกลุ่มไหนก็จะแบ่งเป็นสี่กลุ่มนะครับ กลุ่มสีเขียวเข้าใจง่ายๆนะครับกลุ่มสีเขียวคือกลุ่มที่ไม่มีประวัติคือไม่เสี่ยงอะไร
ค่ะ อืม
กลุ่มต่อไปคือกลุ่มสีเหลือง
ค่ะ
อันนี้เป็นกลุ่มที่เฝ้าระวัง หมายความว่าก็อาจจะมีเสี่ยงขึ้นเล็กน้อย
อืม
แต่ทั้งสองกลุ่มเนี่ยนะครับในระบบเนี่ยจะให้คำแนะนำว่าจะต้องทำตัวยังไงบ้างนะครับ
อืม
เพื่อให้ปลอดภัยนะครับ
ค่ะ
ต่อไปกลุ่มที่สามคือกลุ่มสีส้ม กลุ่มสีส้มเนี่ยก็จะมีเจ้าหน้าที่จากสำนักอนามัยเนี่ยครับโทรไปถามท่านเป็นยังไง เพราะว่าทางการแพทย์เนี่ยต้องการรายละเอียดมากกว่าที่พี่น้องประชาชนจะคีย์ข้อมูลเป็นธรรมดา
อืม
ต่อไปกลุ่มสุดท้ายคือกลุ่มสีแดง
ค่ะ
นะกลุ่มที่ต้องสังเกตการณ์นั้นกลุ่มสีแดงเนี่ยจะมีเจ้าหน้าที่จากทางการแพทย์นะครับ โทรไปติดต่อ
อืม
และถ้าหากว่าเขาสัมภาษณ์โรคแล้วมั่นใจว่ามีความเป็นไปได้สูงเนี่ยเขาจะมีรถมารับเลยนะครับ เมื่อผลการตรวจออกมาเนี่ยถ้าหากว่าติดเชื้อ
ค่ะ
ก็จะเอาเข้าโรงพยาบาลรักษาให้เลย ใน process ทั้งหมดเนี่ยนะครับฟรีพี่น้องประชาชนไม่ต้องจ่ายตังค์
ค่ะ
นี่พูดถึงถ้าถามต่อไปว่า แล้วถ้าเป็นแรงงานต่างด้าวล่ะ
อืม ใช้ระบบนี้ได้ไหมคะ
จะใช้ระบบนี้ได้ไหมครับ ก็อย่างนี้นะครับเนื่องจากว่าระบบของเราเนี่ยดีไซน์มาเป็นภาษาไทย
อืม
เพราะฉะนั้นพี่น้องแรงงานต่างด้าวเนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องให้นายจ้างหรือหรือเพื่อนที่เป็นคนไทยเป็นคนกรอกแอปพลิเคชันนี้ให้นะครับพูดง่ายต้องใช้ล่ามนะครับ
ค่ะ
ครับ แต่ก็ผลของมันก็จะออกมาเหมือนกัน
ก็เข้าไปประเมินความเสี่ยงได้นะคะ ที่ระบบ บี เค เค โควิด สิบเก้า
ครับ
พอไปประเมินไปกรอกข้อมูลต่างๆแล้วเนี่ย ท่านรองบอกว่าจะแบ่งออกมาเป็น สี่ กลุ่มนะคะ
ใช่ครับ
สีเขียว สีเหลือง สีส้ม สีแดง เราก็จะได้รู้นะคะว่าเราจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไร ทราบว่าผลตอบรับของ บี เค เค โควิด สิบเก้า ดีมาก
ครับขณะนี้ผมได้ให้ทางเจ้าหน้าที่เขาทำตัวเลขให้ดูก็เราจะแบ่งออกเป็นเปอร์เซ็นต์ได้นะครับว่าเมื่อทำออกมาแล้วเนี่ยกลุ่มสีเขียวหมายถึงว่าไม่มีประวัติเสี่ยงจะประมาณสัก
ค่ะ ค่ะ
ห้าสิบเจ็ดถึงห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับกลุ่มสีเหลืองก็ประมาณสักยี่สิบเพราะฉะนั้น
ค่ะ
กลุ่มสีแดงจริงๆเนี่ยมีประมาณ หกเปอร์เซ็นต์
ไม่เยอะ
ไม่เยอะครับไม่เยอะไม่เยอะนี่ใน หกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราก็ดำเนินการตามมาตรการที่วางไว้เนี่ยนำไปสู่การสวอปนะครับก็จะพบไม่เกินสิบคนที่เป็นผู้ติดเชื้อนะครับซึ่งเราก็เข้ารับเข้ารักษาในโรงพยาบาล
อืม
นะครับ ทุกอย่างเรียบร้อยนะครับสำหรับ บี เค โควิด สิบเก้า เนี่ยมีประโยชน์มาก แล้วก็ง่ายสะดวกนะครับ
ค่ะ
ง่ายและสะดวก
อืม
แต่ก็มีกรณีที่จะต้องขอความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนเช่นเดียวกันนะครับ เราประสบปัญหาเล็กน้อยนะครับ
อืม ค่ะ
ก็คืออันแรกเลยคือเรื่องของการแกล้งหรือป่วนไม่หวังดีนะครับก็
ค่ะ
ก็เข้ามาในระบบเราเนี่ยนะครับ
อ๋อ
อีกส่วนหนึ่งคือพี่น้องประชาชนเนี่ยให้ข้อมูลเกี่ยวกับเบอร์โทรศัพท์
ค่ะ
ไม่ถูกต้อง เจ้าหน้าที่ติดต่อกลับไปไม่ได้
ค่ะ
นะฮะ ก็ตรงนี้ก็
อืม
ก็ฝากพี่น้องประชาชนว่าถ้าจะเข้ามาในระบบเพื่อต้องการคัดกรองเบื้องต้นเนี่ยนะครับ ก็ขอให้ได้ข้อมูลที่เป็นความจริง อย่างเบอร์โทรศัพท์เนี่ยต้องให้เบอร์ เบอร์ตรงๆ มีอะไรต้องติดต่อกลับไปได้นะครับ
อืม ขอความร่วมมือนะคะถ้าเข้ามาเนี่ยให้ข้อมูลที่ถูกต้องนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ ครับ
ท่านย้ำนะคะ บอกว่า บี เค เค โควิด สิบเก้า ให้บริการฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย ลดความเสี่ยงที่จะเดินทางมาพบกับคุณหมอด้วย
ใช่ครับ
ได้ประเมินตัวเองนะคะว่าตัวเราสถานะอยู่ตอนนี้เนี่ยมีความเสี่ยงกับ COVID สิบเก้า มากน้อยขนาดไหน สุดท้ายค่ะ ท่านรองผู้ว่ามีอะไรที่อยากจะฝากบอกถึงพี่น้องประชาชน โดยเฉพาะชาวกทมนะคะ ถึงมาตรการต่างๆที่ทางกรุงเทพมหานครได้เตรียมไว้ หรือมีอะไรที่อยากจะขอความร่วมมือเพิ่มเติมเชิญค่ะ
ครับ ก็เรียนพี่น้องประชาชนนะครับ ผมขอให้ความมั่นใจกับพี่น้องประชาชนนะครับ ว่ากรุงเทพมหานครจะพยายามทำทุกอย่าง พยายามทำให้ดีที่สุดในเรื่องของการที่เราจะแก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดของโรค COVID-19 ครั้งนี้นะครับ เราจะต้องร่วมใจกันปฏิบัติตามมาตรการทางสาธารณสุข นะครับ เรื่องที่สำคัญมากๆคือ หนึ่ง ต้องสวมหน้ากาก
ค่ะ
ต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าออกจากบ้านนะครับ ไปในที่สาธารณะหรือไปไหนที่มีคนอื่นเนี่ย ต้องสวมหน้ากากทุกครั้งนะครับ สอง คือการหมั่นล้างมือทำความสะอาด ไม่ว่าจะเป็นสบู่เป็นเจลล้างมือหรือแอลกอฮอล์ก็ตามนะครับ เพราะว่า ปัจจุบันเนี้ย การ การแพร่การติดเชื้อกันเนี่ยเกิดจากการสัมผัสร่วมนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มือ มาเข้าปากบ้างจมูกบ้างหรือทางตาบ้างนะครับ ต่อไปก็คือ การที่จะต้องสแกนแอปไทยชนะที่ถ้าไปไหนนะครับ แอปไทยชนะเนี่ยจะช่วยได้ หากว่าณเวลานั้นที่ที่เราไปเนี่ยมีผู้ติดเชื้อไปด้วยเนี่ย เขาสามารถจะตรวจสอบและแจ้งเรากลับมาได้ว่าเราจะต้องทำตัวยังไงบ้างนะครับ ตรงนี้ก็พี่น้องประชาชนต้องให้ความร่วมมือนะครับกรุงเทพมหานครนะครับ
ค่ะ
พร้อมที่จะทุ่มเททุกอย่างนะครับ ไม่ว่ากำลังคน ไม่ว่าเจ้าหน้าที่วิธีการต่างๆ งบประมาณที่มีอยู่ เครื่องไม้เครื่องมือทั้งหมดนะครับ เพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนคลายกังวล แล้วก็ผ่านพ้น วิกฤตครั้งนี้ไปให้ได้ครับ
ค่ะ เชื่อว่าท่านผู้ชมที่ได้ฟังท่านรองผู้ว่านะคะ น่าจะมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้น ท่านให้ความมั่นใจนะคะ ว่ากรุงเทพมหานครจะฝ่าวิกฤตนี้ไปได้ด้วยกัน เรามีการทุ่มเทสรรพกำลังที่จะเข้าไปดูแลเรื่องนี้นะคะ เอ่อ ถ้าถามถึงการประเมินของทางกรุงเทพมหานคร ระลอกใหม่เนี่ยค่ะ กทม.ประเมินว่าจะจบสักประมาณเมื่อไหร่คะ
ขณะนี้มีแนวโน้มที่ดีนะครับ
อืม
ที่ได้ปรึกษากับทางคณะแพทย์นะครับ ตัวเลขที่ขณะนี้เนี่ย เริ่ม คงที่ในแต่ละวันแต่ละวัน
ค่ะ
ถ้าหากว่าไปสักช่วงเกิน สิบสี่ วัน ซึ่งซึ่งเป็นช่วงของการฟักเชื้อของเชื้อโรคเนี่ยนะครับ อีก สิบสี่ วันจะเป็นอย่างนี้อยู่เนี่ย ถือว่าเราทำสำเร็จ นะฮะเราเราสามารถจะควบคุมการแพร่ระบาดระลอกใหม่นี้ได้
อืม ค่ะ
ก็เชื่อว่าสักประมาณปลายเดือนเนี่ยได้ได้ทราบกันครับ
ค่ะ
ปลายเดือนมกราคมเนี่ยครับได้ทราบและน่าน่าจะสำเร็จครับผมมั่นใจ
ค่ะ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครค่ะ ที่มาให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์รวมทั้งสร้างความมั่นใจให้กับชาวกทมด้วยขอบพระคุณค่ะ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ในวันศุกร์หน้าค่ะ เรายังคงติดตามเรื่อง COVID สิบเก้า นะคะ เราจะได้พูดคุยกับท่านปลัดกรุงเทพมหานครค่ะ ชาวกทมจะมาตั้งการ์ดให้สูงเพื่อต่อสู้กับ COVID สิบเก้า ติดตามให้ได้ค่ะ ทางช่องอมรินทร์ทีวี สิบนาฬิกาสิบนาทีถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาที วันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วนะคะ ท่านรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครและดิฉันลาไปก่อน สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมรายการอยู่ณขณะนี้นะคะ อยากให้สแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอค่ะ เพื่อจะได้ร่วมแสดงความคิดเห็นนะคะ ลุ้นรับของที่ระลึกสวยๆจากทางกรุงเทพมหานครค่ะ
Amarin Tiwi.